แล้วตกลงว่า จะให้อะไรเป็นใหญ่ พูดอย่างนี้เริ่มสงสัยใช่ไหม ว่าวันนี้หลวงพี่นั้นจะมาชวนคุยพูดคุยกันในเรื่องของอะไร เปิดขึ้นมาด้วยความว่า แล้วตกลงจะให้อะไรเป็นใหญ่ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกันว่าจะให้อะไรเป็นใหญ่นั้นเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนว่า ในทางพระพุทธศาสนานั้น ความเป็นใหญ่ ความต้องการความเป็นใหญ่ ท่านเรียกสิ่งนั้นว่าอะไร ในทางพระพุทธศาสนาเรียกความเป็นใหญ่ว่า อธิปไตยะ ออ่าง ทอทง สระอิ ปอปา สระเอ ตอเต่า ยอยักษ์ ยอยักษ์ สระอะ อ่านว่า อธิปไตยะ ซึ่งแปลว่าความเป็นใหญ่นั่นเอง ทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยว่า ในทางพระพุทธศาสนาเมื่อ เรียกความเป็นใหญ่ว่าอธิปไตยแล้วนั้น ท่านจำแนกไว้เป็นกี่ประเภทกันบ้าง ประเภทไหนที่จะ สร้างปัญหา ให้เกิดขึ้น ประเภทไหนที่จะแก้ปัญหาให้ดับลง อธิปไตยะความเป็นใหญ่ท่านจำแนกเอาไว้เป็น3ประการด้วยกัน 3ประการนั้นมีอะไรกันบ้าง ประการที่1เรียกว่า อัตตาธิปไตยะ ออ่าง ไม้หันอากาศ ตอเต่า ตอเต่า สระอา อัตตา บวกกับคำว่า ธิปไตยะ ทอทง สระอิ ปอปา สระเอ ตอเต่า ยอยักษ์ ยอยักษ์ สระอา รวมกันเป็นคำว่า อัตตาธิปไตยะ อัตตาคือตัวตนนั่นเอง คำนี้เรามักจะคุ้นหูกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว โดยเฉพาะชาวพุทธ ก็ย่อมเข้าใจคำนี้เป็นอย่างดีว่าอัตตาหรือตัวตนนั่นเอง นั่นก็หมายความง่ายๆเลยว่า อัตตาธิปไตยะแปลว่าการมีตัวเอง เอาตัวเองตัวตนของตนเองนั้นเป็นใหญ่นั่นเอง ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยดีไหม เช่นไม่ว่าเราจะอยู่ในสังคมใดๆก็ตามแต่ หรืออยู่ในครอบครัวในที่ทำงาน ในจังหวัดในประเทศไหนๆ ถือเอาตัวเองเป็นใหญ่ เอาตัวตนของตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ใหญ่กว่าความคิดเห็นของคนอื่น ใหญ่กว่าการกระทำของคนอื่น เมื่อนั้นแล้วแน่นอน ปัญหาย่อมเกิดขึ้นจริงไหม บ่อยครั้งนะที่เราใช้ตัวเองเป็นใหญ่ แล้วปัญหาย่อมเกิดขึ้นมาโดยตลอด ดังนั้นแล้วจะดีไหมถ้าเราจะ ลดอัตตาตัวตนของเราลงที่จะใช้ความเป็นใหญ่ในความเป็นตัวของตัวเอง นี่คือประเภทแรก ประเภทต่อไปคือ โลกาธิปไตยะ สระโอ ลอลิง กอไก่ สระอา โลกา มาพร้อมกับคำว่า ทิปเตยะ ทอทง สระอี ปอปา สระเอ ตอเต่า ยอยักษ์ ยอยักษ์ สระอะ เช่นเดียวกันเลยกับอัตตาธิปไตยะ เพียงแค่เอาคำว่าโลกามาบวกเพิ่มเฉยๆ อันนี้ดีไหม โลกาก็คือโลกนั่นเอง ใช้โลกเป็นใหญ่ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ก็โอนเอ็นเอียงไปตามกระแสของโลก ปัจจุบันนั้น ณ ขณะนั้น โลกเขาเป็นไปยังไง หรือง่ายๆใกล้ๆเคียงกับคำว่า กลุ่มคนส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่ในโลกในที่นั้นๆ เขาเอายังไงเป็นใหญ่ เขาตัดสินอะไร เขาตกลงกันที่อะไร เขาสรุปกันยังไง แล้วก็โอนเอ็นเอียงไปตามกับกระแสนั้นๆ แบบนี้ดีไหม ก็เกือบจะดีแล้วนะ แต่ก็ยังพอที่จะมีปัญหาอยู่บ้าง เพราะบางครั้งบางที โลกก็ไม่ได้เที่ยงธรรมเสมอไป โลกก็ไม่ได้ยุติธรรมเสมอไป เพราะยังคงวนเวียนอยู่ตามกระแสของราคะโทสะโมหะ ความรักความโลภความโกรธความหลง กิเลสเหล่านี้ยังคงมีอยู่ในโลก แน่นอนว่าสังคมนั้นๆ ย่อมจะต้องเจือด้วยกิเลสอย่างแน่นอน บางครั้งบางทีลองคิดดูนะ ถ้าโลกหรือสังคมส่วนใหญ่เนี่ยหนักไปทางที่ไม่ดี แล้วเราก็โอนเอ็นเอียงไปตามกระแสของโลก เราก็จะต้องคล้อยตามกับสิ่งไม่ดีนั้นไปเชียวหรือ ลองตัดสินใจดูดีๆนะ ต่อมาสุดท้ายประการสุดท้ายย่อมเป็นทางออกให้แก่เราท่านทั้งหลายได้อย่างแน่นอน นั่นก็คือธรรมาธิปไตยะ ธรรมา คุ้นๆไหมก็ธรรมะนั่นแหละทุกท่าน ทอทง ไม้หันอากาศ มอม้า มอม้า สระอา อ่านว่าธรรมา บวกกับคำว่าทิปไตยะ ก็คือมีธรรมเป็นใหญ่ พูดอย่างนี้แล้วย่อมดีอย่างแน่นอน แสงสว่างมาแล้วแม้จะริบหรี่ แสงสว่างแห่งธรรมย่อมนำทางให้กับเราได้เสมอในทุกๆปัญหา เมื่อไหร่ที่เราจะดำเนินชีวิตหรือกระทำสิ่งใดๆก็ตามแต่ ถ้าใช้ธรรมะเป็นใหญ่ ใช้ศีลธรรมเป็นใหญ่ ปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน การอยู่ร่วมกันของมนุษย์และสัตว์บนโลกใบนี้ก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เพราะไม่มีการฆ่าสัตว์ ไม่มีการลักทรัพย์ ไม่มีการพยาบาทเบียดเบียน ไม่มีการประพฤติผิดในกาม ไม่มีการพูดเท็จเพ้อเจ้อคำหยาบส่อเสียด และไม่มีการมอมเมาด้วยของมึนเมา การอยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้ก็อย่างที่บอกเราก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุข และโลกของเราก็จะศิวิไลอย่างแน่นอน ดังนั้นแล้วทุกท่านที่รับชมอยู่ก็สามารถ ที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองของเราได้นะว่าตกลงที่สุดแล้วนี้ เราจะดำเนินชีวิตต่อจากนี้ไปด้วยการถือเอาอะไรเป็นใหญ่ ตัวเองเป็นใหญ่ โลกเป็นใหญ่ หรือธรรมะเป็นใหญ่ แต่ถ้าเป็นหลวงพี่แล้ว หลวงพี่ก็จะถือเอาธรรมะเป็นใหญ่ เพราะจะทำให้เราปลอดภัยและดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุข สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตให้แก่ทุกๆท่าน ละอัตตาตัวตนลง ละการโอนเอ็นไปตามกระแสของโลกลง แล้วตั้งอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม หากทุกท่านที่รับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตก็สามารถที่จะแบ่งปันกดแชร์ให้กับกัลยาณมิตรของเราได้ สุดท้ายก็ขอเป็นกำลังใจให้เช่นเคยนะ ชีวิตนี้เราเลือกเองได้ ด้วยการดำเนินไปโดยใช้ธรรมาธิปไตยะเป็นใหญ่